วิทยากรสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านบัญญัติรักษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงน้อยพร้อมด้วยคณะทุกท่านมีรอง นายกประธานสภา มาที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้นำท้องถิ่น ท่านผู้บริหารโรงเรียนหลายโรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาของตำบลดงน้อย คณะครูตลอดจนเด็กๆนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่าน จากการกล่าวรายงานของท่านนายกจะเห็นได้ว่า เป็นการรับผิดชอบของ องค์การบริหารส่วนตำบลดงน้อยที่จะจัด วัน งานวันเด็กแห่งชาตินี้ และจัดมาทุกปีเพื่อ จึงบอกได้เลยว่าเด็กวันนี้ คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ถ้า ผู้ใหญ่ในวันหน้าเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพเราก็จะได้ ทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าของประเทศชาติ ที่จะมารับช่วงที่จะมาปฏิบัติ งานให้ประเทศชาตินั้นเจริญก้าวหน้าเพราะเด็กๆที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกคน พึงระลึกอยู่ตลอดเวลาว่า หนูทุกคนนั้น เป็นคนที่ มีความสำคัญ ต่อเพื่อน ต่อครอบครัวต่อพ่อแม่พี่น้องต่อครูบาอาจารย์และต่อประเทศชาติด้วย ทั้งความนี้นั้นครอบคลุมนะครับ ครอบคลุมทุกด้าน ก็อยากให้หนูทุกคนนั้นระลึกถึงวันที่ เรา เราได้ชื่อว่าเป็นเยาวชนและกำลังจะโตไป เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณค่า อยากจะบอกกับผู้ปกครองอยากจะบอกครูบาอาจารย์ทุกคนว่า เด็กนั้นเหมือนผ้าขาวถ้าเราสีเราจะแป้ง เราสีเราจะว่าก็จะว่าออกมาสีนั้นเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ คุณครูบาอาจารย์ที่ไม่สามารถที่จะสอนให้เด็กทุกคนนั้น ฉลาดเก่งเท่ากันทุกคน เป็นไปไม่ได้นะครับที่เด็กจะตอบได้ที่ทั้งชั้นแต่ท่านสามารถที่จะอบรมให้เด็กทุกคนนั้นเป็นคนดีมีศีลธรรมมีความกตัญญูนี่คือข้อสำคัญที่จะทำให้สังคมเรา เดินไปข้างหน้าได้อย่างมีคุณภาพ และที่นะครับในฐานะที่เปรียบเสมือนกับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งของ พี่น้องชาวตำบลดงน้อยมันกล่าวในฐานะ ญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งก็ต้องบอกกับพวกเราว่า วันเด็กนี้ ขอให้เด็กทุกคน มีความสุขมีความฉลาดและเป็นคนดีต่อไป วันนี้ ได้เวลา ตามสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ของอำเภอดงน น้อยของตำบลดงน้อยมาแบบนี้ครับขอขอบคุณครับ
งานพระบรมการจุฬาเด็กห้านะครับของเด็กน้อยพระราชทานจังหวัดฉะเชิงเทราไม่ต้องถึงกราบขอบคุณนะครับท่านผู้ที่บัญชาการนะครับเป็นผู้ว่าการกระทรวงคมนาคมท่านเองไม่ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับ